เดินเลาะไปหน้าบ้านก่อนเด้อ ไปป่าหน้าบ้านก่อน จักสิเก็บหยังดอกวะ เมื่อวานเมื่อคืนก็แกงหน่อไม้แล้วนะ จักสิกินหยังน้อ มื้อแลงคิดหาแนวกินก่อน ส้มผักก็ฮอกกะคั้นเมื่อคืนนี่ บ่ทันได้เป็นติ มื้ออื่นพุ้นล่ะค่อยสิพอกินเนาะ สิพอส้มๆ มันๆ บ่มื้ออื่นน่ะ พอกินอยู่ดอกติมื้ออื่น แต่มื้อนี้กินบ่ทันได้ มื้ออื่นค่อยสิแซ่บส้ม กินข้าวเฮาก็แล้วดอกหวา แต่ว่าหั้นคิดหาแนวกินถ่าแล้วนะ ตอนนี้ก็ <coughs> 3 โมง มันสิหิวประมาณทุ่มหนึ่งนี่แหละพี่น้อง ข้อยก็ต้องกินละ บ่อยากกินก่อนนอนเด้ มันหั้นแบบ มันต้องได้กินน่ะเนาะ คันซั้นนอนบ่หลับ มันก็สิคิดอยู่หั่นน่ะ ก็เลยตื่นขึ้นมากิน มากินซะ ยังไม่นอนหรอก ทุ่มหนึ่ง ตั้งแต่เอาเด็กน้อยเข้าบ้านเนี่ย <laughs> เอาแมวน้อยเข้ามาต้องป้อนชงนมให้เขาก่อน ต้องเฮ็ดทุกอย่างก่อน ค่อยสินอนได้ อู้ อีหยังนี่ ปานอีหลอกบ้านเฮาได้เหี่ยวนี่ละ นี่นะ เป็นดอกอีหยังนอนคืองาม แต่ว่ามันอีหลอกบ้านเฮาซะบ่ <laughs> มันน่ะคืองามแต่พี่น้อง ดอกอีหยังบุ นั่นดอกอะไร ย่างก่อน โอ๊ย บ่มัดผมดีๆ แล้วซิดจนหัวสิหลุด โอ๊ย พี่น้องมึงนะ ผมปกตา มันลืมข้าว ผมแหย่ตา สะบัดที่หัวจะหลุด ไม่มัดผมอะ มันก็ฮกคักเนาะ เกินบรรยาย <laughs> ทำไมมันขึ้นเนี่ยแบบน่าเกลียดจังเลยวะ เราก็ตัดโล่งเตียนไปแล้วนะ พอหน้าฝนมันขึ้นมาทีนี้มันก็ โอ้ ขึ้นแบบฮกโลดนะพี่น้อง ให้เฮาลำบากใจโลดนะ <laughs> มันหนาวอ่ะพี่น้อง หนาว หนาวมา 5 วันแล้ว 3 วันที่แล้วน่ะหนาวจัด แล้วทีนี้มา 2 วันน่ะฝนตก เมื่อวานฝนตก วันก่อนก็ฝนตก ตกหนัก แล้ววันนี้ก็ตกนะ ตก 3 มื้อเรียงกันแล้วพี่น้อง สรุปแล้วมันหนาว 5 วันน่ะ เออ เซ็งเลย ฉันอดบ่ได้ดอกเด้อ ฉันเห็นอันยอดเขียง ฉันก็เอาโลดแล้ว เออ เก็บคือเก่าอ่ะพี่น้อง เห็นก็เก็บเลย สิไปจอบเบิ่งเห็ดก่อน อิหยังล่ะแดงๆ กินข้าวแล้วเหลืออันหนึ่งแดงๆ เห็ด โอ้ เห็ดตัวนั้น จะเป็นเห็ดอีหยังดอกหวา คือแดงพันล้านอยู่แนวนี้ สีส้มๆ เห็ดอีหยังวะ แต่ว่ามันอันนี้แล้วล่ะ สิเป็นประเภทอัน พวกเห็ดกวาง เห็ดเกิงอีหยังหั้นนะ แต่ถ้าหน้าฝนมาขึ้นไวไวเห็ดอันนี้ ถ้าฝนมาแล้วอันขึ้นปั๊บโลด แต่ว่าอันนั้นผู้เพิ่นฮู้เพิ่นก็ว่ากินได้อยู่ แต่ว่าหั่นอัน เพิ่นบ่กินว่าซั่น แต่ว่าข้อยเห็นอันยายหนึ่งอยู่ฝรั่งเศสนี่ล่ะ ลาวบอกว่ามันเป็นเห็ดอีหยัง คือเห็ดน้ำฝนนี่ โอ้ คือเห็ดอัน เห็ดปวกว่าซั่น เห็ดปวกฝรั่งว่าซั่น แม่นอยู่ซั่นบ่ หรือแม่นข้อยเบิ่งผิด ข้อยก็บ่กล้ากินดอกว่า แต่นี่ซื่อบ่กินนำเขาดอกว่า จะอิหยังก็เก็บไปเบิดโลด เห็นผักอิหยังก็เอาไป พอได้ใส่อ่อมพี่น้อง คิดอยากอ่อมซะสิอ่อมเนื้อบ่ อ่อมเนื้อหรืออ่อมหมูแล้ว อันบ่เข้าหลังบ้านมื้อนี้มันบ่แดด มันบ่เป็นตาย่างอะพี่น้อง มันบ่ม่วน เว้าง่ายๆ แถวอันหลังภู หลังบ้านพุ้นนะ หลังสวนพุ้น อันป่ารกๆ พุ้นนะ ป่าลึกน่ะ ฉันก็ไม่ไปแล้ว มันหนาว ขนลุก ขนลุกคักปู่เอ้ย <laughs> ถ้าเข้าป่านั่นขนลุกโลด บ่ไป เพราะฉะนั้นให้มันมีแดดๆ อ้าว เห็นบ่ล่ะ ว่าบ่มีแดดๆ ว่าซั่น แดดสอดพะวอออกมา หนาวอยู่ 5 มื้อบ่มีแดด นี่มื้อนี่ นี่เฮาก็ออกหว่างนาทีนี่แหละนี่ หว่างเว้านี่ล่ะ ข้อยเว้าปุ๊บออกปั๊บโลดนี่ ว้า เห็นแดดแล้วมีแฮงบัดนี้ มันก็อาจสิซอยแสงได้ แต่ว่าหั้นบ่ได้เซาหนาวดอก หนาวคือเก่ามันหั้นล่ะ ก็ยังดีอะ เนาะพี่น้อง ให้แดดแหน่เถิด ข้อยเบื่อความหนาวนี่ เบื่อหลาย มันปวดจมูกข้อย เจ็บเลือดดังออกโลด นี่ โอ้ ดอกอีหยังคืองามแท้ คืออันลิงอีหยังน่ะฮะ ลิงหุบนะ เขาเอิ้นหยังฮะ <laughs> ไอ้ที่ว่าหุบแมลงน่ะนะ ถ้วยลิงถ้วยทองอีหยัง อีหยังวะ เอิ้นอีหยังน่ะ คือซื่อๆ แล้วมันบ่แม่น ข้อยเว้าไปตามภาษาข้อยล่ะ เอ้ย นี่มันก็งามตัว บ่กล้าเอิ้นสวนผลไม้เด้อ บ่มีผลไม้กิน พอสิได้อ้างปานนั้น <laughs> อยากอายเอิ้นแหม สวนผลไม้ที่ไม่มีผลไม้พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตั้งแต่นี่พุ้นน่ะ ฮอดพุ้น บ่มี <laughs> บ่ ข่อยบ่ปลูก ข่อยปลูกแล้ว บาดนี้กวางมากินมันน่ะ ฮอดพุ้นเด้ อันสวนผลไม้นี่เห็นบ่ ฮอดนะ ฮอดล็อกโกดัง เห็นบ่ โกดังนั่น หลังคาโกดังพุ้น ก็บ่มีหยังให้กินดอก อันต้นอันนี้อันตราย เป็นต้นที่มันมีหนามเนี่ย ข่อยซังๆ ตัว เอา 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 นี่มันมีหนามคักแท้ ตัดแม่มันถิ่มเนี่ย บ่ได้เอาแนวนั้นมา เมื่อวานแบกเทะเลอเทะเลอเข้าป่า ฝนตกมันก็หนักเนาะ ไผสิหุ้ม อันที่แนวตัดนี่นะ ตัดต้นไม้ อันที่ว่าเป็นคีมน่ะนะ แงบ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  โอ้ หนักเด้ คร้านถือ แต่บ้านนี่ มาหน้าบ้านแทนที่สิถือมานำ เขาก็บ่ถือ ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ คนเฮาป่วงไป นี่นะ ข่อยว่าอันขี้กวางมาขี้ใส่บ่ มันคืองามแท้ งามงามเด้พี่น้อง เห็นบ่ ไปกิน กินกับป่นก็สิแซ่บอยู่ เอาไปลวกบ่เนาะ คิดหาแนวกินต่อ เออ ลวกก็ลวกวะ กินอันนี้ดอก กินป่นแม่มันโลด เอามาเลี้ยงเนี่ย บ่อ่อมบ่แอมดอก เนาะ มันก็แซ่บเด้ มันคือผักกาดหินนี่พี่น้อง ออกดังหินหินตัว เดี๋ยวมื้อรุ่น เข้าซุมื้ออยู่ดอกป่า เดี๋ยวมื้อรุ่นข่อยสิมาอันนั้น จั่งสิมาเก็บมันไปอันคั้นส้ม คั้นแล้วมื้อวาน พอกินเบิดก็มาคั้นใหม่ เพราะว่าข่อยเคยเอาไปคั้นแล้ว บาดนี้กินนำบ่ทัน <laughs> กินนำบ่ทัน ข่อยอยากหัวเจ้าของ เออ นึกว่าอัน โอ้ ข่อยมักของมักข่อย ข่อยสิกินทันอยู่ดอก มันบ่แม่นติบาด มันก็มีแนวใหม่ อันสมมุติไปซอปปิ้งมาเนาะ มันเห็นเนื้อเห็นหยังก็อยากกินอันเนื้อพุ้นเด้บาด มันก็บ่ได้คิดพ้อส้มผัก พอกลับมาอวยมาใส่ส้มผักบาดนี้ ส้มผักก็อันนั้นตัวสูเบิดตัวบาด เหม็นอูดเอาตัวบาด แม่นบ่ล่ะ มันก็อันส้มโอเบิดแล้ว โอ้ ก็กินบ่ได้ก็เด้ โอ้ บ่ได้อยากถิ่มเด้ มันอันเสียดายเกลือ เสียดายชูรสเนาะ ก็เลยบาด นอกจากนั้นมาข่อยก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลาย เฮ็ดแม่มันเทื่อละปุกนี่เนาะ กินผู้เดียวเวล่ะ ซุเทื่อก็เฮ็ดเทื่อละสี่ห้าปุกนะ มันกินบ่ทัน กินอย่างมากก็สามกระปุก กินเช้ากินแลงจั่งซี้ กินดูแล้วก็จนบ่ต้องใส่ยาถ่ายหั่นน่ะ เออ ก็ดีอยู่ดอก แต่ว่ามันหั่นอันดูโพดเนาะ บัดนี้กะระยะได้แล้ว เออ เฮ็ดเทื่อละปุกเอา เพราะว่ามันเกิดใหม่เรื่อยเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ เออ ผักเสี้ยนฝรั่งนี่แหม มันเกิดมาตลอดแหม นี่หอมหวดๆ นี่เห็นบ่ พอเขาเกิดมาใหม่บาดนี้ อันซุมเป็นดอกก็เป็นดอกเบิดแล้วเด้ ชุดแรก บาดนี้ชุดนี้มา สุดนี้เขาก็มาใหม่เนาะ เขาก็ดอกอ่อนๆ โอ้ เขาก็ใบอ่อนๆ นี่เห็นบ่ งามคักบ่ หอมคัก ข้อยมักยามอ่อนๆ มันนี่แหละ มันกินแซ่บ มันหืนดีนะ มันคืนดี แซ่บดี เอาไปลวกหรือไปหยังก็ว่าไป แต่ข้อยสิกินดิบปานนั้น มันคืองามแท้ล่ะ ป๊าด บ่แม่นถืกขี้กวางติ ถืกฝนนำนั่นน่ะเนาะ งามคักพุ้นน่ะ ใบห้าวอีหยัง บื้ย